ครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้มีอาหารแบบบ้านๆนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่หนีจากทุ่งนานะครับ เพราะว่าข้าวยังเก็บไม่ได้ครับมีความชื้นนะครับ ก็เลยวันนี้ขนาดว่า พยายามจะจัดหาแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ดันเป็นวันพระนะครับ ไม่สามารถที่จะ <laughs> ฆ่าสัตว์ได้ <laughs> ก็เลยเตรียมแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ แต่ว่าก็จะทำให้ทุกคน นึกถึงบรรยากาศเก่าๆถ้าเคยนะครับ แต่ถ้าไม่เคยก็อาจจะ อาอาจจะยัง นึกไม่ออกนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับนี่ครับ แจ่วบองครับ หรือว่าแจ่วที่เรากินทุกวันนั่นแหละนะครับ ที่เราทำมานะครับนะครับ แล้วก็ ข้าวนะครับ ครับ ข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ นะครับ วันนี้ เราจะมากินข้าวจี่ แต่ยัดไส้ด้วยแจ่วบองกันนะครับ ครับ ชมมันครับ สุดยอดครับ วันนี้เป็นสูตรที่ หากินยากนะครับ การ คืออาจจะ ไม่มีซะก่อนนะครับ ค่อยมีกินนะครับ ครับก็
มีบังกะพงด้วย
พอดี มีเด็กๆนะครับผลหลานๆนะครับ อยากลอยกระทงนะครับ ก็เลยจะทำการลอยกระทงกันครับลอยสาหน่อยสอยสาใหญ่ ฮะ พี่มาลอยสาใหญ่พี่มา มาที่หลังมาลอยไปนน จุดกับจุดที่ละ เดี๋ยวครับวันนี้เด็กๆเขาก็มาลอยกระทงกันครับ งานอาจจะใกล้หน่อยก็เลยมาลอยที่ ทุ่งนาของเรานะครับ โอ้ยสูงจังเลยถ้าจะลงไงเนี่ย เอาใส่ไม้กันขอดัน ฮะน่ะ เออปลายมันขอทางตะปูมีทางตะปูอยู่นี่ เอาเน็บใส่ตะปูน จักหน่อย ลอยยากนะครับ หรือไม่ก็โยนเลย วางลงดีๆ ปั๊มไปเลยครับ <laughs> เด็กๆเขาอยากจะลอยกระทงกันครับ กับบรรยากาศ พระจันทร์เต็มดวงครับ วันนี้เป็นวันลอยกระทงด้วยนะครับ วันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นวันลอยกระทงนะครับ ถือว่าเป็นวันพระแล้วก็วันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ กับการลอยกระทงนะครับ อาจจะไม่เห็นหน้าผมนะเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันอยู่ด้วยความมืดเพราะว่ามาลอยตรงทุ่งนาครับ ตรงที่ผม ตกปลากินนี่แหละ <laughs> แล้วก็ มานอนเฝ้าข้าวนะครับ เขากำลัง จัดการอยู่นะครับ เออ ครับ อาจจะได้ ความสูงนะครับ อาจจะได้โยนลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอย่าเสียบแห้งนี่เอาลงมาได้เด้ เอาว่างตรงดีกว่าเอาว่างตรงดีกว่ามันสูง นะครับ อ่าตะลิ่งสูงนะครับก็เลยจะต้องได้เห็นมาตรงโยนที่เราว่างลงตรง ว่างลงตรง เออนั่นแหละเออนั่นก็สุดยอดแล้วครับนี่ครับ เด็กเขาเลยมาลอยกระทงกันครับแล้วก็มีประทัดมาจุดเล่นด้วย เออลงฝั่งสระพอดีจะได้ไม่ลุกลามไปที่อื่นดีมาก
ว่าสิโยนลงได้ดีเลยปิด
เยี่ยม จังหวะดีมากครับ ครับกับการลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสองกันนะครับนะครับ สุดยอดเลยครับเด็กๆเขา เขาอาจจะมี
โยนลงน้ำกระดับเลยเด้
บ่ดับบ่ดับนั่นมันแตกบุ๊บบุ๊บอยู่นั่น ปลาที่ตื่นเบิดแล้วนั่น ไปโจรประทัดบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
โยนขึ้นโคกตัว
อย่าโคกแห้งเอาโคกนี่พอฟังพอติดนี่มันพอได้คุ้มไฟได้ นะครับกับความสนุกของเด็กๆนะครับไปครับ ครับ มา ทำข้าวจี่กันต่อนะครับผมแบบเราโอ้สูงเกินไป ขยับลงต่ำหน่อยที่ไม่เห็น ครับ ข้าวจี่ของเรานะครับ เราก็จะทำการ เอาข้าวใส่นะครับ ซึ่งเป็น แบบโบราณโบราณนะครับ กับการกี่ข้าวจี่บ่ายข้าว บ่ายพริกเกลือนะครับหรือว่าแจ่วนะครับ นะครับ แบบบ้านๆนะครับ เอา เพื่อ บางครั้งบางทีเราไปอยู่ ทุ่งนานะครับ หาอะไรกินไม่ได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็พยายามทำอะไรที่มันอร่อยสำหรับตัวเองนะครับ แค่นี้ก็ สุดยอดแล้วครับเนี่ย คือมันเป็นข้าวเย็นนะครับก็อาจจะ ปิดไม่สนิทเหมือนข้าวร้อนนะครับ ครับ ก็บางครั้งบางทีก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ การทำนะครับ นี่ครับ อ่า นะครับกับการกี่ข้าวกี่แบบธรรมชาตินะครับ อ่านะครับ อ่า นะครับ เราก็จะทำการ ย่างข้าวจี่กันนะครับ ดูที่ไฟกันหน่อยครับ นี่ครับ อ่านี่ครับ ก็จะวางนะครับ เพื่อที่จะ กี่ข้าวกี่กันนะครับ แล้วก็อาจจะมี เสริมๆครับ กุนเชียงครับ วางนะครับ <laughs> แล้วก็อ่า อ่าเป็นหมูยอนะครับไม่ใช่สิเป็นส้มหมูนะครับ อุ้ย นะครับ อ่าอาจจะ มีขยับเขยื้อนกันเล็กน้อยนะครับ ขยับไปหน่อยสิ เออคุณไฟเออนะครับ นี่ครับ การย่างนะครับของเรานะครับ ซึ่งซึ่ง ในสมัยอดีตอาจจะไม่มี แบบนี้นะครับ <coughs> ไม่มีกุนเชียงไม่มี หมูส้มแบบนี้นะครับ อาจจะมีแต่ข้าวนะครับ ในการที่จะทำกินนะครับ อุ้ยขากล้องผมทำไม เหน็บไม่ได้ดินมันแห้งนะครับ <coughs> ดินมันแห้งก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับอ่าเรา จะมาย่างกันนะครับ หวานไปครับ ครับย่างแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ย่างแบบหรูหราอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็อาจจะมีความธรรมชาติอยู่บ้างนะครับ ถ้าหนักเราไม่สามารถที่มันร้อนนะครับเราก็ ขยับมาน้อยนะครับ อ่า พอทุกอย่างมันสุกอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องอะไรมากมายโน่นไหม้แล้วครับ <coughs> ไฟแรงนะครับไฟแรง <coughs> นะครับ นะครับการกินแบบบ้านๆนะครับของผมนะครับ ก็ อาจจะยุ่งยาก หรืออาจจะง่ายก็ว่านไปครับ กับการกี่ข้าวกี่กินนะครับ <laughs> สุดยอดครับ นะครับการกินแบบบ้านๆครับไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับกับการ เป็นอยู่นะครับ ถ้าไม่ใช่วันพระก็อยากจะจัดเป็น อ่า โอ้สุกแล้วครับอันนี้ อือหืออือหือ หมูส้ม สุกแล้วครับโอ้หล่นมือ อืมกินแบบบ้านๆครับ <laughs> นะครับ การเป็นอยู่นะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ นะครับ การที่เรา จะอุ่น เพียงแค่การการกี่คือการอุ่นข้าวเฉยๆนะครับอันนี้น่าจะสุกแล้วนะครับเนี่ย ไม่ครับเอาข้างนี้หน่อยนึงจะได้หอมๆไฟแรงๆนะครับไฟอาจจะแรงไปหน่อยนะครับ ด้วยความเร่งรีบนะครับ <laughs> กินกันแบบอร่อยอร่อยนะครับ นะครับ นะครับอ่ากินข้าวกี่ร้อนๆกันนะครับกำลังจะสุกแล้วครับไก่แล้วครับ มีสุกบ้างแล้วนะครับ เลื่อนบ่อยกับขากล้องที่เสียบก็อาจจะ อ่ายากหน่อยนะครับ <laughs> ครับอุ้ยสุกแล้วครับเนี่ยอร่อยอร่อยครับ ครับสุกกันแล้วครับเนี่ย กี่ข้าวกี่อ่า บาย ไส้แจ่วบองนะครับ <laughs> สุดยอดครับของแซบกันเลยแล้วครับอ่าสุดยอดของแซบเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย นะครับ ก็จะมีอ่ากุนเชียงมีส้มหมูนะครับนะครับ นะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาครับสุกแล้วครับเนี่ยข้าวจี่นะครับสุกแล้วนะครับ ครับ ดูใกล้หน่อยนะครับสุกแล้วนะครับ ข้าวจี่บ่าย แจ่วบองของเราครับ อู้ร้อนเลยครับ ร้อนแล้วครับนี่ครับ ก็จะมีไส้แจ่วบองนะครับ <laughs> นะครับนี่คือ อ่าแบบบ้านๆนะครับ ซึ่งซึ่งในอดีตอาจจะหาหาอาหารไม่ได้นะครับก็จะมีแจ่วบองที่อยู่ใน ครัวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หาอะไรดีอะไรเงี้ยก็ มีแก้วแล้วก็มีข้าวเหนียวเย็นอยู่ ในกระติบนะครับก็จัดมาครับครับก่อกองไฟขึ้นแล้วก็ย่างนะครับ ครับ มันก็จะร้อนครับ ครับ เราก็จะจัดนี่ครับ ไฟก็อยู่ใกล้เสียเหลือเกินครับ แซ่บๆกันเลยครับพี่น้อง ครับ เราก็ มากิน อย่างอร่อยอร่อยครับ แบบบ้านๆครับ ไม่ต้องอะไรมากมายครับการอยู่คนเดียวมันสุขสบายมากครับ <laughs> ครับ จี่ข้าว แจ่วยัดไส้แจ่วบอง แล้วก็มีส้มหมูครับ อืมกล้องทำไมเอียงเลย อืม ให้รู้จักเลยว่าคนกำลังอร่อยเนี่ย ครับ คงจะเห็นแล้วนะครับ ขึ้นมาดูหน้าหน่อย <laughs> นะครับ กับบรรยากาศเดือนหงายด้วยก็แต่ว่าก็ถ้าในกล้องมันไม่เห็นนะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นวัน เป็นเดือนสิบสองครับวันลอยกระทงนะครับ เป็นวันพระ ก็เลยต้องกินแบบอร่อยอร่อยบ้านๆครับ สุดยอดครับ ซึ่งในสมัยอดีตเนี่ย จะกินบ่อยครับเพราะว่าหากินไม่หมัน <laughs> ก็เลยต้องจี่ข้าวยัดไส้เกี๊ยวบองครับ อืม อร่อยมากครับ กัดคำใหญ่ๆเลยครับ <laughs> เต็มปากเต็มคำถึงขั้นกับ พูดไม่ออก <laughs> ครับกับการกินแบบ บ้านๆครับ ไม่ต้องมีอะไรมากครับ แค่นี้ก็ สุดยอดแล้วครับกับการอยู่คนเดียวครับ บ้านผมเป็นแต่ไหนแต่ไรแล้วครับถ้าวันพระ จะไม่ค่อยออกล่าไม่ออกหากินนะครับ ก็จะ กินเฉพาะสิ่งที่มีในครัวนะครับ มีอะไรก็จัดการไปนะครับ แต่ความอร่อยจริงๆไม่ใช่ธรรมดาครับสุดยอดครับ ซึ่งนานๆกินทีเนี่ย มันก็จะ อร่อยมากๆครับ มีความเค็มความเผ็ดของปลาร้าบอง อร่อยๆนะครับ มีตอนนะครับเนี่ยเป็นตอนปลาร้าที่สับนะครับทำแจ่วบองก็ไม่สับละเอียดครับสับเป็นชิ้นๆ พอได้เคี้ยวบ้างเล็กน้อยมีเค็มๆนิดๆ <laughs> นะครับการกินแบบบ้านๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องที่ไปสรรหาอะไรมากมายครับ จัดเฉพาะที่นี่ ครับ ก็เลยหาของเสริมมานิดน้อยครับกับอ่า ส้มหมูครับ กุนเชียงนะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ก็เป็น อะไรเขาเรียก ของดี เมือง อะไรนะอุบลเหรอ เขาเรียกอะไร กุนเชียงเหมือนกันไหม <laughs> หวานไปครับ อะไรที่ย่างได้ก็จัดมาครับ ในร้านค้าพอมีอยู่บ้างครับก็เลยได้ได้ย่างครับ แต่ความอร่อยสู้สู้อันนี้ไม่ได้ครับ แจ่วบอง ข้าวจี่ยัดไส้แจ่วบองอร่อยกว่าครับ มันเป็นรสชาติแบบบ้านๆ ที่ถูกอกถูกใจคนกิน <laughs> สุดยอดของความอร่อย หาที่ไหน ไม่มีครับ ต้องหาที่บ้านในครัว <laughs> อื้อหือ อะไรจะอร่อยขนาดนี้ อื้อหือ แจ่วบองก็ได้คุยครับปกติจะจ้ำครับจ้ำซ้ายจ้ำขวาครับ อันนี้ถึงกับคุยกินเลยครับ ความอร่อยที่หากินยากครับ บวกกับอารมณ์ความหิวนิดหน่อยก็จะ ใส่แบบไม่บรรยะบรรยังครับ เคี้ยวแหลกไม่แหลกก็กลืนนะ <laughs> นะครับ อ่า คุยหน่อยคุยหน่อย คุยแจ่วบองแซ่บๆหน่อยนะครับ โอ้ย คำใหญ่ๆหน่อยสิ เผื่อทุกท่านนะครับเนี่ย จีข้าวจี่ไส้แจ่วบอง <laughs> กินเผื่อนะครับคำนี้ครับใหญ่ๆเลยครับคุยเต็มๆเลยครับเนี่ย ครับ เอาให้ดู <laughs> แสงไม่เพียงพอสักหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่กลางทุ่งเป็นไฟหลอดแล้วก็อีกดวงหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ อาจจะ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เผ็ดแล้วครับเริ่มเผ็ดแล้วครับคุยคำใหญ่ๆแล้วเริ่มเผ็ดแล้วครับ นะครับโอ้ เอาอีกคำครับอีกคำครับพี่น้องครับ แจ่วบองนี่มันจะ อร่อยมันๆเค็มๆหวานๆหอมๆอะไรเงี้ยครับมันก็จะกินแบบโอ้ข้าวร้อนๆที่เราเพิ่งย่างมาเนี่ยครับมันจะ สุดยอดครับใครยังไม่เคยลองก็ลองดูนะครับ อร่อยจริงครับผมไม่ได้โกหกครับ สุดยอด เออจน พูดไม่ออกครับ เผ็ดด้วยครับ โอ้สุดยอดครับจะหมดแล้วครับเนี่ย จากปั้นใหญ่ๆครับเนี่ยไม่ใช่ปั้นเล็กๆเนี่ย แค่นี้ครับเหลือไม่เยอะแล้วครับ <laughs> กับความอร่อยที่สุดยอดนะครับ อือหืออะไรจะขนาดนี้ครับ ความอร่อยเนี่ย อิ่มเต็มท้องกันเลยครับ อิ่มมากๆครับตอนนี้ แต่ก็ยังให้ความอร่อยครับไม่หยุดครับ ถึงขั้นที่เขาบอกว่าหยุดไม่ได้ครับหยุดไม่ได้อิ่ม คำสุดท้ายแล้วครับ เผ็ดมากๆครับตอนนี้ แก้เผ็ดหน่อย โอ้อร่อยมากเลยครับ อือหือ อร่อยกับคำสุดท้ายครับ สุดยอดครับ ถ้าเผ็ดด้วยครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ เหมือนกับน้ำมูกน้ำน้ำมูกไหลเลยครับเผ็ดครับ อือหืออร่อยจริงๆ อือหือ อือหือครับ สุดยอดกันเลยทีเดียวครับ เรียบร้อยครับ กับอาหารเย็นของวันนี้นะครับ ก็ มีความอร่อยมา ให้ดูครับ แบบบ้านๆครับ ความเป็นความอร่อยแบบบ้านๆนะครับ ไม่ใช่ ความอร่อยที่ อะไรมากมายนะครับ ความอร่อยแบบบ้านๆนะครับ <laughs> ครับ ครับของจะมีแค่นี้นะครับ กับการกินอ่า ข้าวจี่ ยัดไส้แจ่วบองนะครับ อร่อยอร่อยครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่เข้ามาชมเข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ความอร่อยหมดแล้วก็ต้องบ๊ายบายลาจากนะครับ ไปครับ